ตอนนี้กำลังทอดนะคะลูกชิ้นของจาตุรงค์ มกจกค่ะ อันนี้มัน ลูกชิ้น พริกไทยลูกชิ้นหมูนะคะลูกชิ้นหมูเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปข้างในไปชิมข้างในค่ะ
มาแล้วค่ะได้แล้วค่ะ
อะไรอ่ะ
ลูกเชียงค่ะ
ลูกชิ้นของใคร
ลูกเชียงของใครที่เรามาเอามานะคะ
จตุรงค์ไง
ที่เรามาเอามาเรามาบอกว่าอะไรนะจาลงจาลงจาจุลงค่ะ
อ๋อจตุรงค์อันนี้น้ำจิ้มเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จตุรงค์โพธาราม
ดูลูกชิ้นหน่อย
จาจุลงโคทลางค่ะ
น้ำจิ้มเขาเหนียวดีนะเนี่ย
โอ้น้ำเจียงเข้มข้นมากเลยค่ะ
พอแล้วพอแล้วเยอะไป
โอเค
เมื่อไหร่จะฝากหมูหันมาล่ะคะคุณจตุรงค์
ไม่กล้าฝากหรอกมันแพง
แหมแพงก็ให้กินบ้างเหอะคนอื่นยังเอาไปให้เลย
เออ นี่เป็นลูกชิ้นหมูของคุณจตุรงค์นะครับ
ตอนนี้หม่ำจกมกค่าตัวนี่ก็เป็นหมูเป็นลูกชิ้นไปแล้วนะคุณอ่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูซิมันเป็นยังไง ทอดมาร้อนๆใช่ไหมเนี่ย
ร้อนๆค่ะเพิ่งทอดมาเสียบค่ะ
ระวังนะร้อน
ลูกชิ้นของใครนะ
จาจุลงค่ะ
จตุรงค์
ค่ะ
จตุรงค์
มกจก
ราชบุรี
จาจุลงราชบุรีค่ะ
เออ ราชบุรี
อ่ะอ้ำ
อืม อืม
นี่คืออะไร
อร่อย
เอ้ย
อร่อย
ไอที่ดำๆนี่ไม่ใช่ขึ้นลานะ
ไม่ได้
อ๋อพริกไทย
พริกไทย
อ๋อ
เกลือดำ
นึกว่าขึ้นลา
พริกไทยดำค่ะ
อร่อย
<laughs> นึกว่าขึ้นลา
อร่อยมาก
พี่ลงถ้าได้ดูอยู่นะฝากหมูมาด้วยหมูหั่นนะ
ไม่กล้าฝากหรอกคนขี้เหนียว
<laughs> เวลา
แต่อันเนี้ย แต่ลูกชิ้นหมูเนี่ยอร่อย
ซ้ำนั่นน่ะเนาะค่าตัวหม่ำจกมกเนาะ2 ห่อลูกชิ้น
ไม่รู้มันขายถุงเท่าไหร่ไม่รู้นะ
<laughs>
ที่อื่นนะ หมูผสมแป้ง
ที่นี่หมูล้วน
ใช่
ๆเนี่ย อันนี้ก็แป้งผสมหมู
อันนี้หมูล้วนๆ
โอ้โห ปกติจะไม่กินนะเนี่ยโอ้โหนี่แสดงว่าอร่อยกี่ลูกแล้วเนี่ย
จริงเหรอ ผมว่าร้อนร้อน
น้ำจิ้ม นี่ก็ทำเองป่ะ มีบักพริกป่ะ
น่าทำเองนะ
โอ้นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวขอดูหน่อยเดี๋ยวขอมั่งเนี่ยโอ้ย
ใครที่จะ สั่งของคุณจตุรงค์อ่ะ ก็คงเข้าไปในเพจเขาแหละจตุรงค์พลบูรณ์ จตุรงค์บ้านโป่งอะไรสักอย่างจตุรงค์อะไรสักอย่างเนี่ยมันเขียนชื่อบ่อยเนี่ย
<laughs> เปลี่ยนชื่อนี่
ก็คือจตุรงค์นั่นแหละแต่ว่า เรื่องจิ้มก็อร่อยนะ รสชาติมันพอดี
อย่าลืมไปนะคะที่ราชบุรีนะคะกับข้าวมีทุกอย่างเลย แต่ว่าน้องไม่เคยได้ชิมเลยไม่เคยเอามาให้น้องเลย ไปแล้วนะถ้างั้นอ่ะฉันก็จะไปกินละ
เดี๋ยวขออีกคำหนึ่ง เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว
ข้างหลัง
ฝั่งแม่บ้านเนี่ยข้างหลังนะเดี๋ยวไปเจออยู่ข้างหลังนะ
ค่ะ
อีกชุดหนึ่งนะ
ได้ได้
กินข้าวเลยเหรอคะ
มาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของแม่บ้าน หล่อนหิวแล้วค่ะนี่ค่ะไข่เจียว
ไม่ไหวแล้วค่ะ หิวมากเลยค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยลูกชิ้นน่ะเห็นไหมลูกชิ้นน่ะต้องชิมดูนะชิมดู
ชิมแล้วนะคะ
อ่ะมานะ ยังไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ลูกชิ้นของใคร
จตุรงค์บงระบง
จตุ <laughs> จตุรงค์ผลบูรณ์
จตุรงค์ผลบวง
เออใช่ผลบวงเอาไปก่อน
น้ำเจียงเขาอย่างนี้เลยนะคะลองชิมดูค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ถูกใจเลย
ถูกใจน้ำจิ้มมาก
อืมอร่อย
อืม
เลยค่ะ แล้วก็ลูกชิ้น
ค่ะ
อืม
ก็อร่อยพริกไทยเนียนๆค่ะ
อืม พริกไทยนิดนึงใช่ไหมลูกชิ้นของใคร
จตุรงค์อะไรนะบวนละบวน
จ้า
ผลบูรณ์
พวนละบวน
เออผลบูรณ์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  อ่ะหน่อยของใครจำได้ไหม
ไม่เป็นไรชื่อใครก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าอร่อยค่ะ
ลูกเชียหมูจาจูลงคนละบวงค่ะ
ผล
พวงละบวงค่ะ
เออผลบวงเออนะ
ไม่ใช่คนละคนนะ
อืม
ชื่ออะไรก็ไม่สนใจค่ะ
จัด
แต่ว่าขอให้อร่อยก็พอค่ะ
ใช่อร่อยอยู่แล้ว
น้ำจิ้มก็อร่อยมากเลยค่ะเข้มข้นแล้วก็มีพริกให้ด้วยค่ะ
อืมใช่ ค่ะ
นี่ค่ะ
อืม
อันนี้มาจากน้ำเจี้ยงเลยนะคะ
เออใครชอบเผ็ดๆนี่มาเลยไม่มีว่าอะไรนะผิดหวัง
ใช่ค่ะ
ไม่มีผิดหวังค่ะ
แล้วก็ลูกชิ้นก็ใครที่ชอบกินพริกไทยเนียนๆก็เจ้านี้อย่างนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ค่ะถ้างั้นขอบคุณนะขอบคุณพี่จตุรงค์ด้วย
ขอบคุณพี่จตุ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รงค์นะคะที่
ขอบคุณพี่
ว่าจัด
ส่งมาให้กินค่ะ
จตุรงค์ค่ะพลบวงค่ะ
อ่านะ อ่าพลบวงนะพลบวงโอเคเขากินได้แล้วก็หิวข้าวละ
ค่ะ
จ้าจ้า
กินแล้วนะคะ
อ่า